สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Ballerina นะครับ หนังใหม่ในจักรวาล John Wick เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมา เราจะมาเจาะดูกันว่า เออ หนังเรื่องนี้มันต่างหรือว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของ John Wick ที่เรารู้จักกันยังไงบ้างนะครับ มาลองแกะประเด็นกันดู
ค่ะ ก็คือบทวิเคราะห์นี้พยายามจะชี้ให้เห็นว่า Ballerina นี่นำเสนอมุมมองอะไรใหม่ๆ ให้กับโลกนักฆ่าที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะตัวละครหลักนี่แหละค่ะ อีฟ มาการโร แรงจูงใจนี่คนละแบบกับ John Wick เลย
งั้นเราเริ่มตรงจุดต่างที่ชัดที่สุดเลยไหมครับ ที่บทวิเคราะห์เขาเน้นๆมาเลย คือตัว John Wick เนี่ยเราทราบกันดีว่าเป็นตำนานที่พยายามจะหนีออกจากวงการ
ใช่ค่ะ อยากจะเกษียณแล้ว
แต่ก็ถูกดึงกลับเข้าไปตลอด
ตลอดเลยค่ะ ส่วน Ballerina นี่โฟกัสที่อีฟ มาการโรซึ่งแบบว่าตรงกันข้ามเลย เธอเป็นคนที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาในโลกนี้เลยนะ เป้าหมายเดียวเลยคือล้างแค้นให้ครอบครัว
อ๋อ คือคนหนึ่งอยากออก อีกคนเพิ่งจะเข้า
ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางที่สวนทางกันมาก
แล้วพอเป็นมือใหม่แบบนี้บทวิเคราะห์เขามองว่ามันส่งผลกับเรื่องยังไงบ้างครับ ต่างจาก John Wick ที่แบบเก่งเทพมาแต่แรกเลยใช่ไหม
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือบทวิเคราะห์เขาชี้ว่าไอ้ความเป็นมือใหม่ของอีฟนี่แหละ ที่ทำให้ฉากแอคชั่นมันมีรสชาติที่ต่างออกไป อาจจะไม่ได้เป๊ะไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าจอห์น
ไม่ได้เก่งเวอร์เหมือนจอห์นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่เก่งนะ บทวิเคราะห์เขาย้ำว่าเธอฝึกมาจากสำนักรุสกาโรมา
อ๋อ ที่เป็นโรงเรียนบัลเล่ต์บางหน้า
ใช่ค่ะ ที่จริง ๆ แล้วฝึกนักฆ่าระดับหัวกะทิเลยนะทำให้เธอมีทักษะสูงมาก แล้วก็แบบว่ารู้จักใช้สภาพแวดล้อมรอบตัวเป็นอาวุธได้เก่งมาก
อืมอืมคือไม่ได้ perfect แต่ก็มีไหวพริบเอาตัวรอดได้ ก็น่าจะเป็นเสน่ห์ไปอีกแบบเนาะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่บทวิเคราะห์มองว่า เฮ้ยสำคัญมากคือตอนที่ John Wick ซึ่งตอนนั้นก็อยู่ในช่วงท้ายๆของเส้นทางตัวเองแล้ว มาเจอกับอีฟที่เพิ่งเริ่มเลย
กระจกให้อดีตของจอห์นเลย ให้เขาเห็นตัวเองในวันที่ตัดสินใจก้าวเข้ามาครั้งแรก แล้วก็ต้องติดอยู่ในวงวนการฆ่าแบบนี้
เหมือนย้ำเตือนสิ่งที่เขาพยายามจะหนีมาตลอดงั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตอกย้ำราคาที่ต้องจ่ายซ้ำๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การเจอกันนี้มันเลยสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าตัวละครไปอีก คือโครงสร้างของโลกนักฆ่าที่บทวิเคราะห์เขาใช้คำว่า ลูปที่ไม่จบสิ้น
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงไปถึงธีมหลักที่บทวิเคราะห์เขาเน้นเลยคือเรื่อง rules and consequences
กฎและผลที่ตามมา
ใช่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเก๋าแบบจอห์นหรือจะใหม่แบบอีฟ ไม่ว่าจะเข้ามาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สุดท้ายก็หนีไม่พ้นกฎเกณฑ์ของโลกนี้ แล้วก็ต้องรับผลของการกระทำอยู่ดี
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นนะ คือมีนักฆ่าสองขั้วเลย คนหนึ่งอยากจะออกแทบตาย
ค่ะ อีกคนก็เพิ่งเข้ามาเพื่อล้างแค้น
แต่อยู่ในกรงเดียวกัน
สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกผูกมัดด้วยกฎเดียวกัน วังวนเดียวกัน Ballerina อาจจะให้มุมมองที่สดใหม่นะ ผ่านตัวละครใหม่ แรงจูงใจเรื่องแก้แค้น มันดูต่างจากจอห์นที่อยากหนี แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการตอกย้ำว่าโลกนักฆ่าใบนี้มันมีธรรมชาติ มีกฎเกณฑ์ที่ครอบงำทุกคนอยู่ดี ไม่มีใครหนีพ้นจริง ๆ
แล้วบทวิเคราะห์ก็ทิ้งท้ายคำถามไว้น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเมื่อมองเรื่องกฎและผลที่ตามมาเนี่ยแล้วก็วงจรที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นแบบนี้มันทำให้สงสัยว่าจริง ๆ แล้วการหลุดพ้นจากโลกนักฆ่าแบบสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า หรือว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้ามา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร สุดท้ายปลายทางมันก็คือวังวนเดิมๆอยู่ดี น่าคิดนะครับ